สวัสดีครับผมแวนชนินทรจิตปรีดาพบกับรายการขี่เสือเที่ยวครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วผมได้พาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดแห่งนี้และได้พาไปเยี่ยมชมวัดปรมัยยิกาวาสรวมไปถึงการเข้าชมพิพิธภัณฑ์อีกด้วยมาสัปดาห์นี้ครับผมจะพาทุกคนเที่ยวกันต่อที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับซึ่งสถานที่ที่ผมจะพาไปก็คือย่านโรงปั้นหมู่6นั่นเอง การเดินทางไปย่านโรงปั้นหมู่6เนี่ยก็ไม่ยากเลยครับเราสามารถเดินไปได้หรือจะปั่นจักรยานแบบผมไปครับไปดูข้างในกันดีกว่า เนื่องจากวันนี้ที่เรามาเที่ยวกันเนี่ยเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันธรรมดาร้านค้าที่นี่ก็จะไม่ค่อยเปิดกันมากมายแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่ก็เรียกได้ว่าคึกคื้นกันน่าดูทีเดียวครับแต่ว่าวันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมาเที่ยววันธรรมดาเนี่ยก็ดูเที่ยวเป็นการส่วนตัวดี อันนี้ทาร์ตไข่ป่ะครับ
ทักไข่ค่ะ
ขายยังไงครับ
ลูกละ20 บาท
ลูกละ20 บาทเอาลูกหนึ่งครับผม
หนึ่งนะลองทานดูนะคะ
ครับผม ครับ เติมพลังกันหน่อยครับ เยอะ ก็ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ พักผ่อนครับเจอศาลาพอดี ใกล้ๆวัด ตอนนี้เราก็มาถึงโรงปั้นหมู่หกกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรรอเราอยู่บ้างไปดูกัน นี่ครับ ชุดถ้วยกาแฟที่ทำการสลักลายไทย เรียกได้ว่าเก๋มากๆเลยแต่ราคานี่ก็ งานฝีมือนะครับก็จะราคาสูงนิดนึง ไปครับเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า ส่วนชิ้นนี้นี่เป็นงาน แกะสลักนะครับก็จะเป็นหัวมังกรแล้วก็ประดับประดาไปด้วยลายเส้นที่ ละเอียดอ่อนมากๆงานฝีมือคนไทยนี่ไม่แพ้ใครแน่นอนครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ไปแอบศึกษาวิธีการปั้นเครื่องปั้นดินเผามานะครับ ก็วิธีก็ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ โดยที่เขาก็ได้เตรียมก้อนดินเหนียวตามขนาดไว้แล้ว ก็เอาไปใส่แท่นนะครับ แท่นปั้นก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเราดินเหนียวไว้ที่แท่นปั้นแล้วเนี่ยเราก็ เอามือเนี่ยไป ชุบน้ำนิดหน่อยครับ เพื่อให้ ลดแรงเสียดทานกับตัวดินเหนียวนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปครับ ขึ้นรูปแล้วก็จะใช้เนี่ยครับหัวแม่มือเราเนี่ยกดตรงกลางลงไปเพื่อให้เป็น รูปทรงนะครับ ก็จะเป็นโอ่งหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็ ใช้ เชือกหรือลวดเนี่ยครับ ตัดที่ฐานนะครับ ก็เพื่อที่จะนำที่โอ่งที่เราขึ้นรูปแล้วเนี่ยไปพักไว้รอเอาเข้าเตาอบนะครับเนี่ยครับวิธีการก็ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ แต่ถ้าขึ้นรูปจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่าผมอาจจะทำเละอยู่เหมือนกัน ต้องใช้ฝีมือครับ ไปครับไปต่อดีกว่า ยังมีอะไรให้เราชมอีกเยอะเลยไป แน่นอนครับว่าที่เกาะเกร็ดแห่งนี้ก็ยังมีสิ่งต่างๆมากมายให้เราได้ค้นหากันอีกครับ รวมไปถึงของกินอร่อยๆกันอีกด้วย เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดกันดีกว่านะครับ ส่วนตอนนี้เราเตรียมตัวไปพบกับช่วงฝูงเสือกันหลังโฆษณานะครับผม แล้วเจอกันครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงฝูงเสือครับ ตอนนี้ฝูง Comedy Fixed Gear ก็กำลังเตรียมพร้อมจักรยานนะครับ เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยกันนะครับผม อย่างตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับแทนครับ
อ๋อเพิ่งสูบลมเสร็จครับผม
โอเคครับผม
ใช่
สูบลมเสร็จทำอะไรต่อครับ
สูบลมเสร็จก็เก็บรถเข้าไปในร้านเหมือนเดิมครับ
อ๋อไม่ปั่นแล้วเลยครับ โอแทนครับ สูบคันนี้ให้ด้วยครับ
อ๋อได้ครับผมมาเลย
เอาละครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเดินทางไปกับฝูงเสือ Comedy Fixed Gear แล้วครับฝูงเสือพร้อมกันไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วเชิญนำทางผมเลยครับผม
ไปครับเราไปกันเลยดีกว่า
ไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนถนนวิภาวดี แล้วก็กำลังพูดคุยกันว่าเราจะแวะหามุมสวยๆถ่ายรูปกัน และตอนนี้ก็กำลัง คุยกันอยู่ว่า ตรงไหนดีที่เราจะไป ถ่ายรูปกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงไหนดี
เห็นว่าแถวนี้มันมีเป็นเหมือน ตอม่อที่เขาพ่นกราฟฟิตี้กัน
อ๋อ
ใช่
เคยเห็นอยู่เหมือนกัน
นะเดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปกันตรงนั้น
แต่เรายังไม่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหน้าของเรา
ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
โอเค ยังไม่เหนื่อยกันนะ
โอ้สบายพี่
โอ้
ไหวไหวไหมไหวไหมโอ้ยตึ๊ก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 เลย
สบาย ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นแล้วกันนะ
ไปครับ
โอเคไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรา คาดหวังกันว่าจะได้มาถ่ายรูป แต่พอมาถึงจริง ๆ แล้วก็ถูกรื้อถอนไปแล้วนะครับ ตรงที่มีกราฟฟิตี้สวยๆอยู่ ก็ที่จริงตรงนี้ก็พอมีบ้าง แต่ว่าลวดลายมันก็ดูธรรมดาธรรมดาเกินไปที่เราจะ มาถ่ายกันนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือโอกาสว่าเราจะได้พักพูดคุยกัน แล้วก็ปรึกษาเรื่องเส้นทางกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะ ไปจุดไหนกันบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันก่อน ครับ
ไงบ้างครับ
โอ้ยร้อนร้อนรถเยอะอยู่พี่วันนี้ทำอะไร ไปได้ไปได้จิบจิบ
โอเคครับ เกิดอะไรขึ้นบอกกล้องหน่อยฮะ
ฝนตกครับตอนนี้ก็เดี๋ยวหาที่หลบฝนกันก่อนเดี๋ยวรีบไปก่อนครับเดี๋ยวเปียก
ไปครับหนีฝนกันก่อน เดี๋ยวหาที่หลบฝนกัน ครับตอนนี้เราก็กำลังหลบฝนกันนะครับ ก็เข้ามาจุดแวะพักกัน แล้วก็เดี๋ยว รอให้ฝนซากันอีกสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยออกเดินทางกันต่อ แต่ตอนนี้เราก็ เนี่ยครับเพื่อนๆน้องๆเราก็กำลังศึกษาเส้นทางกันอยู่ว่าเหลืออีกกี่กิโลแล้วก็เข้าทางไหนไปทางไหนบ้าง ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆในฝูงเสือกันดีกว่านะไป พิมพ์ว่ามูลนิธิกระจกเงาอ่ะ
search ไป
ขึ้นเลย
search แล้ว ไปไม่ไกลแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว กี่โล
นี่ก็ประมาณ4 โล เพราะเราไม่ต้องไปกลับรถไง
เออ
เราข้ามสะพานลอย
5 โล 4-5 โล
4-5 โล
หมดเวลากับฝูงเสือแล้วนะครับ ฝูงของเราจะไปไหนต่อรอติดตามได้ในขี่เสือเที่ยวสัปดาห์หน้า กับผมแวนชนินทร์จิตปรีดาในรายการขี่เสือเที่ยว สวัสดีครับ